วัสดีค่ะชาวราศีสิงห์ทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมีนาคมนะคะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นั้น จะเป็นยังไงนะคะ Ace of Cups นะคะ The Hierophant นะคะ แล้วก็ King of Wands The World แล้วก็ Knight of Swords นะคะ ในตรงนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ดูเหมือนกับว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับความเป็นจริงที่ปรากฏอยู่ในตรงนี้นะคะ คือจะไปก็ไปไม่ได้ จะออกก็ออกไม่ได้นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไรที่เขาพูดกันก็คือว่า จะไปก็ไปไม่ถึงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือแบบ ประมาณนี้นะคะ ก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าค้างๆคาๆอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าความจริงได้ปรากฏขึ้นมา เหมือนกับว่าได้รู้ความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าน้ำท่วมปากไม่สามารถที่จะพูดหรือทำอะไรขึ้นมาได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็เลยเกิดอาการเครียดกันเกิดขึ้นมานะคะ ชาวราศีสิงห์นั้นเครียดนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ เครียดแล้วก็คิดมากนะคะ ในตรงนี้แล้วก็เฝ้ารอดูสถานการณ์เมื่อไหร่ว่าสถานการณ์นี้จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีสักที แล้วก็เมื่อไหร่จะ จบลงเอยสักทีนะคะ แล้วคุณเองคุณก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่เฝ้ารอคอย ให้กาลเวลาแก้ไขและเยียวยาคุณไปนะคะ คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ในตรงนี้ ทำได้ดีที่สุดก็คือนั่งนิ่งๆ แล้วก็มองไปเหมือนหุ่นยนต์นะคะ เหมือนหุ่นยนต์ตากิ้งกอกไป กิ้งกอกมาทำได้แค่นั้นนะคะ อย่าเข้าไปทะเลาะวิวาทนะคะ อย่าไปลุก อย่าไปทำอะไรนะคะ เพราะว่าคุณเองไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ อยู่นิ่งๆ พยายามนิ่งๆไว้นะคะ นิ่งเสีย สถานการณ์นี้จะดีขึ้นเองนะคะ ในตรงนี้เนาะ อย่าไปกระโตกกระตาก อย่าไป เข้าไปในวุ่น อย่าเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ หรือเข้าไปแบบ ไปสร้างเรื่องราวหรือทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้ เรื่องราวนี้จะใหญ่บานปลายไปใหญ่โตนะ แล้วเขาก็คิดในใจของเขานะคะ The Empress King of Cups นะคะ Five of Swords Ace of Cups แล้วก็ Page of Pentacles นะคะ ในตรงนี้นะคะ เหมือนกับเขาในความคิดของเขานะคะ ก็คือว่า เขาเป็นภรรยาของคุณแล้ว เขาเป็น คนเดียว เป็นคนที่ เหมือนกับว่า ฉันเป็นภรรยาของคุณแล้ว ฉันคือคนของคุณ ไม่เป็นไร สถานการณ์นี้ฉันจัดการเอง ไม่ว่าใครอะไรยังไง ฉันก็จะสามารถที่จะจัดการให้คุณเอง เพราะฉันน่ะรักคุณ ฉันจะปกป้องคุณ ฉันจะทำเพื่อคุณ คุณไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวฉันจัดการเอง อะไรประมาณนี้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ บุคคลนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าเขาจะ มีความที่แบบว่า แข็งแกร่ง แข็งแกร่งอยู่ในนี้ อยู่พอสมควรนะ อือฮึ แล้วเขาจะทำไงต่อไป อื้อฮือ คือทำภายนอกเหมือนเป็นเข้มแข็งอะค่ะ แต่ว่าภายในใจแล้วจริงๆแล้วคือเขาก็เจ็บปวดอยู่พอสมควรเนาะ เจ็บปวด หวาดกลัว หวาดระแวง แบบคิดไปกังวลไปไกลนะคะ ในตรงนี้เนาะ อือฮึ โอ้โฮ คนคนนี้นะคะ คือน่าสงสาร คืออยากจะบอกว่า คุณ อาจจะไปสร้างปัญหา สร้างเหตุการณ์อะไรไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าคุณเองคุณก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คุณทำได้อย่างดีก็คือคุณนั่งนิ่งๆ แต่บุคคลนี้สามารถรับหน้าหรือแก้ไขสถานการณ์ให้กับคุณได้ แล้วเขาก็บอกว่า เขาคือคนของคุณ เขาจะปกป้องคุณเอง เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องคุณ เพราะเขามีความรักให้กับคุณ เพราะฉันเป็นคนของคุณ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ เขากล้าหาญมากนะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่ในใจของเขาแล้ว ในใจจริงของเขาแล้ว พอจะ ได้ทำขึ้นมาจริงๆแล้วนะคะ เขาก็ คือเขาคิดที่อยากจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องคุณนะคะ แต่ในใจจริงลึกๆแล้วเขาก็มีความกังวล มีความหวาดระแวงว่า ถ้าเขานั้นน่ะได้ต่อสู้ให้คุณไป ทำให้คุณไป แล้วสรุปบทสุดท้ายแล้วคุณไม่เลือกเขาล่ะคะ ในตรงนี้เขาก็มีความคิดอยู่เนาะ อือฮึ เหมือนกับว่าเขาเองเขาก็ เหมือนมีความคิดมีความหวาดระแวง คือเขามีความรักให้กับคุณอย่างเต็มเปี่ยมอะค่ะ มีความรักให้กับคุณอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะ พร้อมที่จะปกป้องเพื่อที่จะเอาชีวิตเข้าไปแลกให้กับคุณเลย ในตรงนี้เนาะ แต่ว่าเขาก็คิดว่าถ้าเขา ทำหรือลุยทำอะไรลงไปแล้วอะ บทสุดท้ายแล้วจุดจบแล้วอะ คุณจะยังเลือกเขาไหมในตรงนี้เนาะ และถ้าคุณไม่เลือกเขาล่ะ เขาก็ต้องเจ็บ และถ้าเขาทำอะไรลงไปแล้ว เขาทำร้ายคนคนนั้น แล้วบทสรุปแล้วคุณไม่เลือกเขา คุณดันไปเลือกกับอีกคนหนึ่ง กับบุคคลที่เขาได้กระทำอะไรลงไปเนี่ย เขาก็จะรู้สึกผิดนะคะ เหมือนกับว่า มีคนอยู่สองคนให้คุณเลือก คนหนึ่งก็คือเขาคนนี้ อีกคนหนึ่งก็คืออีกคนหนึ่งที่เขาจะไปจัดการ ถ้าเขาทำร้ายอะไร ถ้าคนคนเนี้ย คือเขาคนเนี้ย ไปทำร้ายกับคนคนเนี้ย ทำร้ายเขาขึ้นมาแล้วอะค่ะ แล้วคุณน่ะดันเลือกเขาคนเนี้ย เขาเองเขาก็จะรู้สึกผิดต่อบุคคลนี้ แล้วก็กับคุณ แล้วก็ตัวของเขาเอง เขาหวาดระแวงเขาคิดไปไกลถึงขั้นนี้เลยนะคะ ในตรงนี้เนาะ เพราะว่าถ้าเขาจัดการบุคคลนี้ออกไป และคุณเลือกเขาก็โอเค เพราะเขาก็จะมอบความรักความรู้สึกและก็ถวายชีวิตให้กับคุณเลย เพราะเขารักคุณมาก นะคะ แล้วเรามาดูคำแนะนำ ของคุณและเขากันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ เขาบอกว่าคุณคือลมหายใจของเขาเลยนะ คือคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เป็นสิ่งที่เขาต้องการและตามหามาเนิ่นนาน และอยากจะ เดินหน้าความสัมพันธ์ตรงนี้ไปต่อ เขาต้องการที่อยากจะปกป้องความสัมพันธ์นี้ เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้คงอยู่กับเขา แล้วก็ มีเขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการที่อยากจะดำรงชีวิต อยากจะมีความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เขาเฝ้ารอคอยอยากจะมีมาเนิ่นนาน อยากจะให้มีความสัมพันธ์เนี้ยเป็นของเขา นะคะ ในตรงนี้เนาะ เขาอยากจะปกป้องความสัมพันธ์นี้เอาไว้ ในความคิดของเขานะคะ ในตรงนี้เนาะ แล้วเรามาดู กันนะคะว่า ไพ่จะบอกอะไรกับคุณนะ ไพ่บอกว่า Inner Revolution นะคะ ให้คุณปรับเปลี่ยนความคิดความในใจของคุณนะคะ แล้วก็ให้คุณนั้นน่ะมีความสุขกับตนเอง แล้วก็มีความสุขจากภายในนะคะ แล้วก็ให้คุณนั้นคิด หรืออาจจะแบบไปรีแลกซ์กับการฟังเพลง ฟังเสียงเพลงอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าภายในใจของคุณนั้นเครียดนะคะ ก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนความคิด ปรับเปลี่ยนความรู้สึกที่อยู่ภายในใจนั้นให้มีความสุขซะนะคะ ในตรงนี้เนาะ ปรับเปลี่ยนจาก energy ลบๆ ให้เป็น energy บวกๆซะนะคะ ในตรงนี้นะคะ Unrequited Love ก็คือความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะไม่สำเร็จ อาจจะไม่สมหวังกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จงรักตัวเองเข้าไว้นะคะ แล้วก็จะมี New Love เข้ามาแทรกแซงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ ถึงแม้ว่าคุณนั้นจะยังคงยึดติด หรือว่าเขายังคงยึดติดในความสัมพันธ์นี้อยู่ก็ตามเนาะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ใต้ description นะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกัน หรือจะดูดวงส่วนตัวก็ได้นะคะ แอดไลน์เข้ามาเช่นกันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ